สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster นะครับหัวข้อที่ 67 68 69 ซึ่งเกี่ยวข้องกับบัญญัติข้อที่ 6 ของบัญญัติ10ประการโมเสสนะครับ คำถามข้อที่ 67 บัญญัติข้อที่ 6 คืออะไร คำตอบ บัญญัติข้อที่ 6 คืออย่าฆ่าคน ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ 20 ข้อ 13 คำถามที่ 68 บัญญัติข้อที่ 6 บอกให้เราทำอะไร คำตอบ บัญญัติข้อที่ 6 บอกให้เรารักษาชีวิตของตัวเองและชีวิตของผู้อื่น คำถามที่ 69 บัญญัติข้อที่ 6 ห้ามเราทำอะไร คำตอบ บัญญัติข้อที่ 6 ห้ามเราฆ่าชีวิตของเราเอง หรือฆ่าทำลายชีวิตของคนอื่นอย่างไม่ยุติธรรม หรือกระทำการอันใดก็ตามที่สนับสนุนหรือนำไปสู่การฆ่าทำลายล้างดังกล่าว พี่น้องครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับซึ่งต่อจากวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ข้าขอถวายจิตใจและร่างกายแด่พระเป็นเจ้าช่วยให้รอดตาย ข้าเคยดื้อด้านบัดนี้ยอมทอมใจ ถวายทุกสิ่งตามน้ำพระทัย พระทัย เมตตา ทรงดึงให้เข้าใกล้จนข้า สลายอยู่ใน พระเจ้า พระทัยเมตตา ทรงดึง ให้เข้าใกล้ จนข้า สลายอยู่ใน พระเจ้า ข้าเบื่อความบาปเพราะชอกช้ำหนักหนา ทางมืดข้างหน้าใจไม่สดใส บัดนี้มีแสงส่องให้ข้าชื่นใจ พระคริสต์ภายในคือสุ ริยา พระทัย เมตตา ทรงดึงให้เข้าใกล้จนข้า สล อยู่ใน พระเจ้า พระทัย เมตตา ทรงดึงให้เขาไกล จนข้า สลายอยู่ใน พระเจ้า พระทัยล้ำเลิศขององค์ทรงฤทธา พระองค์อบอุ้มคุ้มครองตัวข้า ทรงเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นสิ่งดีเหมือนนกถูกเขาปล่อยเป็นเสรี พระทัย เมตตา ทรงดึงให้เขาไกลจนข้า สลายอยู่ใน พระเจ้า พระทัย เมตตา ทรงดึง ให้เขาไกล จนข้า สลายอยู่ใน พระเจ้า
พี่น้องครับขออนุญาตทบทวนสักเล็กน้อยนะครับ ว่าเราจะเข้าใจบัญญัติข้อที่6ได้ก็ต่อเมื่อเราตระหนักว่ามนุษย์ ก็คือพวกเราทั้งหลายนะครับตั้งแต่อาดัม ลงมาถึงพวกเราถูกสร้างโดยพระเจ้า และสร้างตามแบบพระฉายของพระเจ้านะครับหรือพระฉายาของพระเจ้า ซึ่งเรียกว่า Image of God นะครับหรือในภาษาละตินเรียกว่า Imago Dei และโดยการถูกสร้างโดยพระฉายาของพระเจ้านั้นก็ทำให้เรา จะต้องให้เกียรติหรือเคารพต่อสิทธิความเป็นมนุษย์โดยไม่สมควรที่เราจะฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองอย่างไม่ยุติธรรม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า murder นะครับ อันนี้คือทบทวนครั้งที่แล้ว และเราก็ยังได้แบ่งปันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของประการแรก ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวว่าการฆ่าสัตว์นั้นเป็นความผิด และประการที่สองเราได้พูดถึงเรื่องของพระคัมภีร์บันทึกถึงเหตุการณ์ที่คายิน ได้กระทำการฆาตกรรมเป็นครั้งแรกของโลก ก็คือฆ่าอาเบลน้องชายของเขา การที่3นะครับที่เราได้แบ่งปันไปแล้วก็คือพระเจ้าได้ทรงตั้งบัญญัติข้อที่6ที่ว่าห้ามฆ่าคนนี้นะครับให้กับมนุษย์ทุกคน และทรงกำหนดโทษถึงตายแก่ผู้ที่ละเมิดบัญญัตินี้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับภายหลังเหตุการณ์น้ำท่วมในสมัยของโนอาห์ และด้วยเหตุผล ทั้ง3ประการนะครับ ทำให้เราเห็นว่า พระเจ้ามีความปรารถนาที่จะไม่ให้ลูกของพระองค์หรือมนุษย์ทุกๆคนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาโดยพระฉายาของพระองค์นั้นฆ่ากันเองด้วยเหตุผลที่ไม่ยุติธรรมไม่สมควร ดังนั้นนะครับการฆาตกรรมหรือ murder นะครับคือการฆ่าชีวิตของมนุษย์โดยไม่ยุติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ผิด เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามนุษย์ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับ เราจะเข้าสู่รายละเอียดมากขึ้น ของ คำสอนที่ว่าไม่ใช่ทุกการฆ่าเป็นฆาตกรรม เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าการฆาตกรรมหรือ murder นั้น ก็เป็นการทำลายชีวิตแต่ไม่ใช่ทุกการฆ่า เป็นฆาตกรรมครับ เรารู้ว่าการฆาตกรรมเป็นสิ่งผิดแน่นอน แต่มีความจริงอีกประการหนึ่งที่เราต้องเน้นเท่ากันนะครับก็คือการที่มนุษย์คนหนึ่งฆ่ามนุษย์อีกคนหนึ่ง อาจจะไม่เป็นการฆาตกรรมเสมอไป เราสามารถเห็นความจริงนี้ได้จากการที่พระเจ้าประทานบัญญัติ10ประการให้โมเสสนะครับ และพระองค์ได้ทรงดลใจให้โมเสสนั้นเขียนถึงความเข้าใจในพระบัญญัติของพระเจ้าในพระธรรมอพยพเลวีนิติกาลวิถีและเฉลยธรรมบัญญัติ4เล่มหลังนะครับตั้งแต่อพยพมาจนทั้งถึงเฉลยธรรมบัญญัตินั้นก็ทำให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าต้องการให้โมเสสทำอย่างไรและอิสราเอลซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้านั้นจะต้องวางตัวอย่างไรจะต้อง ถือ บัญญัตินะครับถือรักษาบัญญัติข้อที่6นี้อย่างไร พี่น้องครับ การลงโทษในความผิดของการฆ่านะครับ หรือเรียกว่าฆาตกรรมนั้นก็จะมีบทลงโทษที่แตกต่างกันไประหว่างการฆ่ากับฆาตกรรม พระเจ้าทรงให้ชนชาติอิสราเอลซึ่งเป็นชนชาติของพระเจ้านั้นลงโทษผู้ที่ละเมิดบัญญัติให้ถึงแก่ความตายเพื่ออะไรครับเพื่อจะรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าไว้อย่างเคร่งครัด ตัวอย่างครับ ในอพยพบทที่22ข้อ2นะครับ ซึ่งเป็น พระคัมภีร์ทำให้เราเห็นถึงว่าการที่มีผู้บุกรุกเข้าไปในครัวเรือน นะครับเจ้าของเรือนนั้นจะต้องทำหน้าที่ปกป้องครับ พระวจนะของพระเจ้าได้ปรากฏ อ้างอิงดังนี้นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นขโมยกำลังขุดช่องเข้าไป แล้วตีขโมยนั้นตาย ก็ไม่ทำให้โลหิตตกเพราะการตีคนนั้น นั่นหมายความว่าแค่บอกว่า เวลาที่โดนโจรปล้นนะครับหรือมีคนบุกรุกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นขโมยขโจรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาด้วยวัตถุประสงค์ที่ไม่ดี นะครับเรามีหน้าที่ต้องปกป้องคนในครอบครัวของเราให้พ้นจากภัยอันตรายที่เกิดขึ้น ที่ผู้บุกรุกนั้นเข้ามา ในความผิดนั้น ตกแต่หัวขโมยครับหรือโจรคนนั้น หรือผู้ที่บุกรุกเท่านั้น เพราะว่าเขาได้ก่อเหตุอันรุนแรงซึ่งส่งผลต่อความเป็นความตายของเขา นั่นหมายความว่า ด้วยการอธิบายอย่างนี้นะครับ ข้อถ้า การตี หรือการทำให้ ผู้บุกรุกหรือโจรนั้นตาย นะครับก็ไม่ถือว่าเป็นการฆาตกรรมครับเพราะอะไรครับเพราะว่านั่นคือ สิ่งที่พระเจ้าอนุญาต พูดง่ายๆก็คือไม่ผิดนะครับตามบทบัญญัติของโมเสส แต่ในสมัยนี้นะครับ ก็อาจจะผิดเพราะอะไรครับเพราะว่าอาจจะเป็นการทำเกินเหตุ อย่างไรก็ตามครับ ตามพระวจนะของพระเจ้าตามบัญญัติของพระเจ้า ทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างระหว่างฆาตกรรมกับการฆ่านะครับ การฆ่าเพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองเพื่อรักษาทรัพย์สิน รักษาชีวิต จากผู้บุกรุกนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดครับ เราจะเห็นว่าในภาพใหญ่กว่านั้นนะครับก็คือในระดับประเทศ หรือรัฐนะครับพระคัมภีร์เปิดเผยเราเห็นหลักการตรงนี้อยู่ พระเจ้ามอบอำนาจและความรับผิดชอบให้กับผู้ปกครองของรัฐหรือผู้ปกครองเมืองหรือประเทศในโลกนี้ กรณี อาจจะมีทหารจากต่างชาตินะครับเข้ามารุกรานประเทศของเรา ผู้ปกครองประเทศก็มีหน้าที่ที่จะต้องให้กำลังทางทหารในการจัดการกับคนเหล่านั้นที่มารุกราน แต่เราจะต้องไม่ไปรุกรานคนอื่นนะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องปกติที่เราจะป้องกันตัวเองได้ สำหรับผู้ปกครองเมืองนั้นก็มีหน้าที่ต้องปกครองครับ นอกจากหน้าที่ในการปกครองแล้วจะต้องตัดสินลงโทษผู้ละเมิดกฎหมายด้วยความยุติธรรม เช่นเดียวกัน แม้ว่าจะต้องลงโทษด้วยการประหารชีวิตก็ตาม เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้นะครับพี่น้องครับการประหารชีวิตตามกฎหมายนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นการฆาตกรรมนะครับ ผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่13ข้อที่1ถึงข้อที่7นะครับ เพื่อที่จะเป็นพระธรรมที่อ้างอิงถึงหลักการที่ได้กล่าวไปแล้วในวันนี้ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ทุกคนจงยอมอยู่ใต้บังคับของผู้ที่มีอำนาจ เพราะว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่มิได้มาจากพระเจ้า และผู้ที่ทรงอำนาจนั้นพระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น เหตุฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่ขัดขืนอำนาจนั้น ก็ขัดขืนผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งขึ้น และผู้ที่ขัดขืนนั้นจะนำพระอาชญา มาสู่ตนเอง เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นไม่น่ากลัวเลยสำหรับคนที่ทำความดี แต่ว่าเป็นที่น่ากลัวสำหรับคนที่ทำความชั่ว ท่านไม่อยากจะกลัวผู้มีอำนาจหรือ ถ้าเช่นนั้นก็จงประพฤติแต่ความดีแล้วท่านจะได้รับการสรรเสริญจากผู้มีอำนาจนั้น เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเพื่อให้ประโยชน์แก่ท่าน แต่ถ้าท่านทำการชั่วก็จงกลัวเถิด เพราะว่าผู้ครอบครองนั้นหาได้ถือดาบไว้เฉยๆไม่ ท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า จะเป็นผู้ลงพระอาญาแทนพระเจ้าแก่ทุกคนที่ประพฤติชั่ว เหตุฉะนั้น ท่านต้องอยู่ในบังคับบัญชา มิใช่เพราะเกรงพระอาญาสิ่งเดียว แต่เพราะจิตที่สำนึกผิดและชอบด้วย เพราะเหตุผลอันเดียวกัน ท่านจึงได้เสียส่วยสาอากรด้วย เพราะว่าผู้มีอำนาจนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และปฏิบัติหน้าที่นี้อยู่ เหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จงให้แก่ทุกคนตามที่เขาควรจะได้รับ ส่วยสาอากรควรจะให้แก่ผู้ใด ก็จงให้แก่ผู้นั้น ภาษีควรจะให้แก่ผู้ใด จงให้แก่ผู้นั้น ความยำเกรงควรจะให้แก่ผู้ใด จงให้แก่ผู้นั้น เกียรติยศควรให้แก่ผู้ใด จงให้แก่ผู้นั้น พี่น้องครับ ผมขอสรุปประเด็นที่สำคัญในวันนี้นะครับ ว่าไม่ใช่ทุกการฆ่า เป็นฆาตกรรม ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างในพระคัมภีร์ เกี่ยวกับขโมยที่บุกรุกเข้ามาในบ้าน เจ้าของบ้านนั้นก็สามารถหรือมีสิทธิ์ ที่จะฆ่าขโมยคนนั้นโดยไม่ผิดครับ ในเวลาเดียวกัน ก็ขยายความขยายผลในระดับประเทศครับ ใครก็ตามที่มารุกรานประเทศของเรา เจ้าบ้านผ่านเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะ ตั้งทหารหรือส่งทหาร ไป คุ้มครองไปคุ้มกัน ไปต่อสู้ และเมื่อมีการ ฆ่ากันหรือมีการรบกันเกิดขึ้น การฆ่านั้นก็ถือว่าเป็นการฆ่าที่ชอบธรรม ไม่ถือว่าเป็นฆาตกรรม นั่นคือประเด็น2ประเด็นในเช้าวันนี้ครับขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำพาพวกเราให้เกิดความเข้าใจครับ ว่าไม่ใช่ทุกการฆ่านั้นเป็นฆาตกรรม ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับบัญญัติข้อที่6ของบัญญัติ10ประการของโมเสสนั้น ทำให้พวกทั้งหลายนั้นจะต้องให้ความสำคัญและให้ความเคารพของการมีชีวิตอยู่ ของมนุษย์ทุกๆคนที่อยู่ในโลกนี้ ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ทรงสอนว่าการฆ่า อาจจะไม่ใช่เป็นความบาป การทำลาย ชีวิต ก็ไม่ใช่ทุกการทำลายชีวิตถือว่าเป็นการฆาตกรรม ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะเปิดเผยให้เราเห็นถึงหลักการนี้ใน ชีวิตประจำวันของพวกข้าพงหลาย ที่อยู่ในบริบทของ การห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามทำลายชีวิตใดๆเลยทั้งสิ้น ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะปรับเปลี่ยนความเข้าใจ ให้ความเข้าใจของพวกข้าพงหลายที่จะถูกต้องตามพระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระองค์ด้วยเถิด กราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ